อุ้ยลื่น โอ้ย อยากแก้เช็ค90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้ลื่น ลากไม้ เอาก็เหลือไม่เยอะแล้วนี่นะนะข้ามฝั่งไปโอ้ย น้ำ หมดแล้วยัง ตรงนี้ข้างบนนี้นะคะแข็ง เป็นดิน อยู่แห้งแต่ว่าข้างล่างนู้นน่ะเละตุ้มเป๊ะเลย ข้างล่างนู้นเป็นที่ต่ำนะคะต่ำมาก ดูรากยางลอยๆระหว่างต้นเนี่ยรากยางลอยทั้งนั้นเลยนะคะ มันน้ำมันไหลมาจากข้างบนเนี่ยคือเราก็เป็นที่ต่ำนิดนึง เราก็เลย อันนี้วางเรือสูงนะคะสูงมาก เราดูสภาพพื้นสภาพหน้างานสภาพสวนด้วยนะคะว่าสวนไหนจะวางเรือแบบไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าวางสูงทุกสวนนะคะ วางแบบ แตกต่างกันไปแล้วแต่สวนอย่างสวนนี้คือ ไม่เน้นหญ้าอย่างที่บอกเลยไม่เน้นหญ้า เน้นต้นบางแคบางแหลพวกนี้ แต่เข้าสวนอื่นเราก็ต้องวางเรือต่ำแล้วแต่ด้วยค่ะว่าถ้าเกิดว่ารากยางลอยเราก็ต้องวางเรือสูงนิดนึง จอมทำลายล้างนะแกทำลายปลวกนู่นก็ทำลายไปแล้ว นู่นนะคะ บอกจะบอกน้าคนขับเรียนปลวกไม่ได้เราออกหมด มันก็ขึ้นอีกนั่นแหละแต่ว่า จะบอกอย่างน้อยมันก็ขึ้นช้าขึ้นกว่าเดิม กว่ามันจะก่อตัวได้มันก็แบบ ถ้าไม่เอาออกมันจะยิ่งโต แต่ถ้าพอแทงออกใช่ไหมคะ มันขึ้นไม่ใช่ไม่ขึ้นนะแต่ว่าอย่างน้อยก็กว่าจะก่อตัวได้ใหญ่ขนาดนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันแหละ ออกซะ อะไรของน้า อ๋อถอยเก็บ ฝั่งนู้นแล้วนะคะน้าแกข้ามไปฝั่งนู้นละ เดี๋ยวเราไปดูสักหน่อย ฝั่งนี้ก็ซอยนะคะ เราตัดหญ้าเสร็จแล้ว เราติดกันนั้นก็ครึ่งหนึ่งก็คือเป็นอีก เบอร์หนึ่งก็คือเดี๋ยวเราต้องตัด เรายังไม่ตัดหญ้าที เราต้องไปตัดหญ้าใหม่อันนี้คือเราเฉพาะที่เราตัดหญ้าแล้ว แล้วก็ซอยก่อน ยางล้ม โอ้ยชู ตรงนี้ถนนดำนะคะ แต่ว่าสัญญาณไม่มี มีเป็นจุด ถ้าอยากได้สัญญาณต้องเดินไปตรงนู้นหน่อยหนึ่ง ขีดเดียว เพิ่งล้มนะคะเนี่ย น่าจะไม่กี่วัน นี่ค่ะ เราตัดแล้วแต่เราซอยอย่างเดียวเลยแปลงนี้ แล้วเดี๋ยวข้ามไปตรงนู้นก็ครึ่งสวนครึ่งหนึ่ง ก็เป็นของอีกสวนหนึ่ง มันก็จะล้มแล้วนะ ไอของอีกแปลงหนึ่งสวนเดียวกันพูดผิดอีกละ ที่อีกแปลงหนึ่งแต่เป็นเจ้าของเดียวกัน จริงๆสวนนะที่ผืนเดียวกันนั่นแหละแต่เขาแบ่งงานกันตัดนะ คนละครึ่ง แล้วคนละเบอร์ไป มารอดูกันลุ้นไอ้ลุ้นต้นนี้ ไม่น่าจะลุ้นไว้ไหนได้นอกจากข้างๆ มันผุมาแล้วนะหรือไม่รุน ไอ้ยาน้ำไม่รุนด้วย น่าจะไว้รุนทีหลังนะคะ อ๋อน้ำก็น่าจะรุนทีหลังนะคะ เพราะว่า วิ่งซอยก่อน เนี่ยนะคะ ฝั่งนี้ก็ยาวๆเหมือนกันฝั่งนี้ อ๋อไม่ต้องรุนแล้วดำอยู่แล้ว ฝั่งนี้15 ไร่นะคะนิดเดียว ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะหมายถึงที่เราตัดหญ้าไว้แล้วเนี่ยคือ15 ไร่ฝั่งที่เบอร์นี้ตัด15 ไร่ฝั่ง อีกครึ่งหนึ่งของเขาก็12 ไร่ แปลงนี้ก็20 ไร่แต่แบ่งครึ่งกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ นาแกได้ลากยาวซอยๆไปเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เฉียด90ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ แล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เฉียด90สวัสดีค่ะ ดูท้องฟ้าวันนี้นะคะนี่สวยไหม ฟ้าสว่างมากเลยอย่างนี้เราไปแปลง180 ไร่สบายๆนะคะ ถ้ามันอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสุดท้ายท้องฟ้าสวยงาม